แต่ก่อนหอผีของหมู่บ้านเนี่ยเคยตั้งอยู่บนที่ดินตระกูลของสามียายถิน อยู่มาวันหนึ่งแกก็อยากได้ที่ดินผืนนั้นคืน เพื่อจะเอาไปปลูกเรือนหอให้ลูกชายแกนะครับ เรือนหอหลังนั้นเนี่ยอยู่ไปก็เจอเรื่องที่ไม่ดี สะใภ้ก็ตายตอนคลอดลูกคนที่สองหลานคนเล็กก็ยังมาหูหนวกอีกแต่ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยลูกชายของแกก็ตายนะครับ
หนังเรื่องนี้นะครับ Rocky มองว่าถ้าเกิดเราจะตีความว่าเป็นหนังสยองขวัญอาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวใบปิดของมันโปสเตอร์ของมันเนี่ยหน้าหนังแล้วดูเป็นหนังสยองขวัญเป็นหนังผีใช่ไหมแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็แอบรู้สึกว่ามันจะสยองยังไงนึกออกไหมเพื่อนๆเพราะว่าประเพณีผีตาโขนนะครับหรือว่าตาโขนเนี่ยเอ่อเราไม่ได้จดจำในเรื่องของความสยองขวัญเราจดจำในเรื่องของประเพณีนะครับเรื่องของศิลปะนะครับของชาวบ้านมากกว่าคราวนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยจนถึงกลางเรื่องผมจับจุดได้เลยว่า นี่ไม่ใช่หนังสยองขวัญนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะสนุกกับมันนะมองว่ามันเป็นหนังสืบสวนดีกว่านะครับมองว่ามันเป็นหนังระทึกขวัญดีกว่าแล้วก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยใครมันจะร้ายที่สุดวะแบบเนี้ยผมว่ามันน่าจะสนุกกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยที่มันค่อนข้างซื้อใจเลยคือการแสดงค่อนข้างดีกันหมดเลยนะครับในเรื่องนี้นักแสดงดีหมดเลยกระทั่งคุณเดี่ยวชูพงษ์เนี่ยตอนแรกผมก็คิดนะครับว่า นักแสดงสายแอคชั่นแบบนี้เนี่ยจะเล่น ความซับซ้อนทางอารมณ์ยังไงปรากฏว่าก็เล่นดีด้วยนะครับส่วนตัวพระเอกเนี่ยเขาเป็นนักแสดงที่ตีบทแตกในเรื่องน้ำตามากนะครับดีดนิ้วก็คือน้ำตาไหลเลยก็คือเขาสามารถตีความเศร้าความหม่นหมองของชีวิตได้ดีแล้วก็ทุกการร้องไห้ของเขาทุกการสะเทือนใจของเขาเนี่ย มันสามารถแบ่งตามอารมณ์ได้ด้วยนะเช่นสมมติ ฉากเนี้ยกำลังแบบว่าท้อแท้ละฉากเนี้ยกำลังแบบหมดหนทางต่อสู้ละนี่คือน้ำน้ำตาของคนที่ พูดง่ายๆคือหมาจนตรอกอะ น้ำตาของคนที่สูญเสียคนที่เรารัก ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอีกนะครับน้ำตาพอรู้ว่าตัวเองเนี่ย ได้รับรู้ความจริงบางอย่างก็เป็นอีกแบบหนึ่งอีกซึ่งผมไม่ค่อยได้เจอนักแสดงที่ สามารถแตกฉานในเรื่องของการตีความการสะเทือนอารมณ์แบบเนี้ยนานแล้วนะครับถือว่าเก่งเลยนะครับเก่งเลยคุณเดียนาฟรีโปรเรื่องนี้ค่อนข้างได้เห็นมุมมองที่ต่างออกไปนะครับได้เห็นการแสดงที่ค่อนข้างฉีกด้วยแล้วก็เป็นการแสดงที่ค่อนข้างลื่นด้วยนะครับเป็นเป็นการแสดงที่ผมไม่คิดว่าจะเนียนขนาดนี้ผมไม่ค่อยได้ฟังนักแสดงคนนี้สบถหยาบๆเท่าไหร่ผมไม่ค่อยดูนักแสดงคนนี้เล่นในมุมที่เหมือนกับค่อนข้าง หัวขบถ ปรากฏว่าเล่นดีด้วยนะก็คือเป็นคนสวยที่ค่อนข้างแกร่งเลยนะครับบทค่อนข้างดีแล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือดีดีจนกระทั่งน้องตัวเล็กๆนะครับที่เล่นเป็นน้องสาวเนี่ยก็คือเล่นดีมากตัวละครทั้งหมดเนี่ยมันกลมในฉากเดียวกันหมดเลยนะครับแล้วก็ การที่ตัวละครเนี่ย เขาต้องมีปมฝังใจเยอะเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้จะ flashback เยอะประมาณหนึ่งว่าทำไมพระเอกเนี่ยถึงมีความทรงจำที่ค่อนข้างเลวร้ายโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความสะเทือนที่เกิดกับครอบครัวทั้งนั้นเลยนะครับเมื่อความสะเทือนนั้นเนี่ยมันปลูกฝังตั้งแต่เด็กจนโตก็ยังแก้ไม่หายเพราะว่าปมเนี่ย ที่เขาได้เห็นพ่อเขาเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาฝังไปตั้งแต่เด็กแล้วนะครับหนังเรื่องนี้ทำไมร็อกกี้มองว่ามันไม่ใช่หนังสยองขวัญอย่างแรกเลยเนี่ย เอ่อองค์ประกอบแค่นี้เป็นหนังสยองขวัญที่เบาบางมากและถ้าจะเป็นหนังสยองขวัญจริงๆบอกเลยว่าเอาไม่ค่อยอยู่นะครับแล้วก็อ่ะพูดถึงจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเบาบางแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยชอบไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ก็คือหนึ่ง เทคนิคการ jump scare เนี่ยค่อนข้างใช้บ่อยก็คือการแพนกล้องสมมุติเรารู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังเราหันไปปุ๊บอ้าวไม่เจอสักพักหนึ่งอ่ะคนดูจะรู้แล้วว่าหันกลับมาต้องเจอ ซึ่งแน่นอนมันเดาได้สองใช้บ่อยด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะใช้แค่นี้เป็นหนังสยองขวัญผมว่า เอ่ออาจจะเชยไปนิดนึงแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเอ่อ ฉากที่เราจะ ง่ายๆก็คือเขาบิวอัพคนเนี่ยหลายครั้งที่เขาบิวอัพมาและจากนั้นเนี่ยพอเฉลยปุ๊บก็ไม่มีอะไร มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าหนังเนี่ยดำเนินมาครึ่งเรื่องแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรแบบนี้เนี่ยคนดูไม่กลัวแล้วนะต่อให้มันจะเป็นผีจริงๆอ่ะคนดูก็ไม่กลัวแล้วเพราะอะไรอารมณ์มันช้ำมันบิวอัพตัวเองเยอะนะครับเพื่อนๆเอ่อแต่สิ่งที่มันสนุกเลยคือ การการหา quest เนี่ยแหละนะครับปริศนาในการอยากจะรู้ว่าคนเนี่ย ตุยเพราะใคร ผีหรือคนที่จัดการนะครับตรงเนี้ยมันน่าสนุกมากกว่า เอ่ออีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับกับกับ บอกบอกไอเดีย อยากจะบอกกับเพื่อนๆแบบนี้แล้วกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งเดาได้แล้วก็เดาไม่ได้ คืออะไรที่มันเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยมันเดาได้จริงๆนะเพื่อนๆว่า เดี๋ยวมันก็แบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็แบบนี้แหละมันเดาได้แต่พอเกือบจะท้ายเรื่องเป็นต้นไปเนี่ย พอมันมีการหักมุมและเฉลยเนี่ยผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยบทมันล้ำว่ะแล้วทำไม ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมมันดูจืดเลย เหมือนเขามีไม้เด็ดไว้ตรงเนี้ยเพื่อนๆและเป็นไม้เด็ดเป็นการหักมุมที่ค่อนข้างเฮ้ย ได้เหรอวะแต่พอมองเห็นและผลมันได้จริงๆและมันดันสอดคล้องกับเรื่องจริงด้วยเพื่อนๆก็เลยกลายเป็นว่ามันเชื่อได้เลยนะครับคือบทจะง่ายก็ง่ายแต่บทจะซับซ้อนก็คือมีซับซ้อนกว่านั้นอีกมันไม่ใช่ว่าพอพระเอกเนี่ยสามารถหาคำตอบจากเรื่องนั้นๆได้แล้วเนี่ยมันจะคลี่คลายแบบหล่อๆมันแผนซ้อนแผนซ้อนแผนไปอีกซึ่งผมไม่คิดว่าหนังแบบตาโขนอย่างเงี้ยอ่ะพูดตรงๆว่าอาจจะสบประมาทหน่อยเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะเป็นหนังแบบ มีความซับซ้อนขนาดเนี้ยคิดว่าเขาเป็นหนังตุ้งแช่ jump scare จบกันไป ปรากฏว่าหนังเรื่องนี้มีดีมากกว่าที่คิดนะครับ แล้วกลายเป็นว่า ยิ่งพอมันขมวดปมเนี่ยการแสดงที่มันเข้มข้นไปอีกของทุกตัวละครเนี่ยมันยิ่งมันเข้าไปอีกนะครับ กลายเป็นว่าเรื่องนี้ผมอยากจะบอกว่า มันระทึก มันสะเทือนอารมณ์มากกว่าที่จะเป็นสะเทือนขวัญนะครับหรือว่าสยองขวัญ มันเป็นหนังที่หักมุมแล้วผมชอบมากๆด้วยเป็นหักมุมที่ เออทำไมเล่นใหญ่ขนาดนี้กลายเป็นว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่า คือทั้งเรื่องเนี่ยพอมันหักมุมเนี่ยแล้วมันเฉลยเนี่ยหนังดูใหญ่ขึ้นทันทีเพื่อนๆถ้าไปดูจะรู้สึกว่าหนังมันดูสเกลใหญ่ขึ้นคือใหญ่ขึ้นผิดหูผิดตาเลย ง่ายๆก็เหมือนกับเหมือนเราดูนาคีภาคสองอะที่มันจะจืดเกือบเกือบครึ่งเรื่องเลยและพอมันเฉลยจนถึงไคลแม็กซ์มันดูสเกลใหญ่ทันทีนะครับเพราะฉะนั้น เหมือนเหมือนเหมือนคนเขียนบทเนี่ยรู้เลยว่า ตุนทรัพยากรตรงเนี้ย แล้วใช้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เอาละผมไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากเลยว่ามันเป็นหนังธรรมดาเรียบๆมันเป็น เรียบหรูแต่มินิมอล <laughs> เอาอีกละมันดูแบบย้อนแย้งใช่ไหม อ่ะ แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ผมรู้สึกระทึกกับเรื่องนี้เลยในเรื่องของความสยองขวัญ ผมเฉยมากๆแต่ผมชอบในเรื่องของ เอ่อภาพเนี่ยมันไม่ค่อยลอยมันไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังดูหนังแบบว่าเออแบบ ทุนไม่สูงแต่ว่าทรัพยากรบางอย่างที่เขาใช้มาเนี่ยมันกลมและลงล็อกที่สุดของมันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตาโขนเนี่ยมันเป็นหนังที่มีดีมากกว่าที่คิดในเรื่องของการแสดงมีดีมากในเรื่องของความซับซ้อนของบทนะครับแล้วอะไรที่เป็นความเฉยชาจืดๆของมันเนี่ย มันค่อยๆต่อเป็นจิ๊กซอว์ทีนิดทีนิดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะ flashback เยอะหน่อยอย่างที่ร็อกกี้บอกนะครับแล้วก็ เอ่ออีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าลดได้ก็ก็ก็ดีนะครับก็คือเรื่องของอารมณ์ดราม่านะครับเรื่องความเศร้าเนี่ยผมรู้สึกว่าขยี้เยอะไปหน่อยพอขยี้เยอะเนี่ยบางครั้งเนี่ยไอจุดที่เขาบิวอัพและแม้แต่เป็นฉากจบก็ตามเนี่ยที่มันมาอย่าง peak เลยคุณคั่นด้วยความที่เหมือนเขาแช่กล้องและให้พระเอกเนี่ย ขยี้หนักๆเลยแต่พอมันเยอะไปเนี่ย มันเลี่ยนนะครับมันเลี่ยนเพราะว่าเรื่องความสูญเสียหลายๆอย่างเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่ามนุษย์เราสัมผัสได้อยู่แล้วนะครับแต่เราอยากจะรู้ว่าและจะยังไงต่อกับเหตุการณ์หน้าสิวหน้าขวานตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนอกนั้นเนี่ย โอเคดูเพลินๆได้แต่ระทึกมากกว่าที่คิดนะครับแล้วก็ดูทำให้เราเนี่ย เฮ้ยได้กับหนังแบบนี้เพราะฉะนั้นดีนะนี่คือสิ่งที่สุดยอดของหนังเรื่องตาโขนที่เขาซ่อนเอาไว้เหมือนเขาซ่อนมุกเด็ก ภายใต้หน้ากากจริงๆนะครับไปดูไปดูนะครับเชียร์อัพจริงทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ขอขอบคุณมากสวัสดีครับ
อีพี่สัว มึงก็มาเอากูไปแทนน้องวะ
เชื่อสายตาตัวเองตอนเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเป็นกับตา ว่าพี่ตาโขนนี่แหละ ค้าพอผม
สูนับถือคักเป็นบ่นับถือผี